นี่มาดีกว่ากินแห้วนะ
เฮ้ย ก็มาให้เตะไม่ใช่หรอ
อะไรนะ อ๋อ มันเป็นไรอ่ะ
มันเป็นมันเป็นดอกไม้กับข้าว วันเกิดโด่งไงวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเหรอ
อืม
จริงดิ
ดูด้วยเขาฝากมาให้
อ่ะแล้ว จัดที่ไหนอ่ะ
ไปวัดกันมา
แล้วไม่มีคอนเสิร์ตเหรอ
ตุ้ยหันก้นมาหันก้นมา
เอา
ตกใจ
ก้นมาให้เตะ
แล้ว
ครับ
เอาไม้มาแล้ว อ้อยขอไหม
นะ
แม่ขอให้
โอ้ยเหรอ
เอาเลยจ้ะ นะมาเดี๋ยวแม่บอก มาก่อนตุ้ยครับ
เซตนี้เลยวะเนี่ยเมื่อวานที่มา
มามา
ห้าสิบคนเยอะกว่านี้ตุ้ยครับ
มามากกว่านี้ เยอะกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีรูปเป็นหลักฐาน
ขอบคุณครับ
ตุ้ยครับ ขอพี่เขาถ่ายรูปด้วยใบนึงนะลูกไปอ่าไป
เอาสิครับ
ดอกไม้โด่ง
เอาถ่ายกับดอกไม้โด่งนั่นแหละ
ต้นเข้าไปเลยดิ อ่า
ถ่ายกับดอกไม้โด่งอีกเอา ตุ้ยงงเอาตรงไหนอะ
เอาของใส่รถ
เอาตรงไหนอะ
ให้เอาของใส่รถ
เออเอาของเก็บก่อนลูก ยืนยันนะว่าของโด่งนะ
เอา
อ่ะไป ตุ้ยงง
ดอกไม้โด่ง
แปลกจริงๆสุดยอด
หนึ่งสอง
หน้ามืดไหม ขอใบหนึ่ง
อ่ะถือดอกไม้ต่อ
พี่ดู พี่ดูถุงนี้ให้ตุ้ยเลยป่ะเราเราถ่ายของเราตรงนี้เนาะ
ที่ไม่อ่านอ๋อ
อ่า
หนึ่งนะคะแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง
เย่
ขอบคุณครับ
ตุ้ยแม่แม่จู่ว่าฝาก
เสร็จนี่แล้วไปนู่นนะฮะ
ไม่อามฝากไว้
สำหรับไปงานพระราช
Dancing
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
พิธีไม่ใช่ งานชุดดำไอ้ตัวอะไรเวลางานเข้าราชพิธี
ยุง เขตนี้แหละลูกอันตรายอย่าให้ลูกไป
ขอบคุณครับ
ของเปิ้ลนี่ของเปิ้ล
ไปยัง
แล้วของเปิ้ลอีกลูก มันไม่ไปอ่ะ
โอ้
เปิ้ลเอาได้ออกนะ
เอาเอาเอา
ไม่เอาใช่ไหม
ไปนะระวัง
เอาเอา
เอาเปล่า
จะร้องทำไม
ร้องทำไม
อ่ะ
เดี๋ยวลืมเก็บ
เอาเข้าไปเอา
อันนี้ของ
เอา
เอา
พี่
เอา
ขอบคุณครับ
ใหม่
อะไรครับ
ส่วนอันนี้ให้ตุ้ยเซ็นพี่จะเอาไปให้คนในบ้านตอนปีใหม่
อ๋อ จัดไป หมดยัง
มด
เสียงเหมือนเป็นหวัดเลยเนาะ
ไม่มันลั่นเองเมื่อกี้
ติด อะไรเนี่ยน้อง
ใช่
อ๋อนี่จะบอกเลยว่าจริง
มีกระดาษ กุหลาบแดง
นี่เอาไปทำอะไรนะ
ใช่ คอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าไง
เขาจะให้ใครอ่ะสอยดาว
สอยดาว
ให้คนในบ้านวันปีใหม่อาทิตย์หน้า
อวยพร
ก็อวยพรปีใหม่แล้วกันเนาะ
อ๋อก็มาทางเซนเตอร์แล้วก็เลย
ๆมีได้ไงเดี๋ยวบอกเขา เดี๋ยวรบกวนปากกานิดนึงนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้คนนี้ไม่ต้องห่วง ใหญ่เลย ฝากเซ็นให้ด้วย เดี๋ยวแฮปไปแล้ว
เอาไปเก็บในรถเลย
เอ้ยเคน
เอารูปก่อน
เดี๋ยวทุกคนไปเดี๋ยวทุกคนไปเก็บส้มหมดเลย
ตาปลอยนะ แล้วอันนี้มือ
ไม่แต่ได้
ตกใจ
เอาเร็ว
เอาพี่คนเดียว
ทำไม ถ้าคุณไม่ออกมารับผมผมก็ไม่เข้าไปครับ อยากมีเรื่องออกมามีพวก แค่นี้แค่นี้
มันบอกเนี่ยแหละเดี๋ยว
เซ็นบางนิ้วพอดีเลย
เจอกันเจอกันครับ ไป
ตุ้ย
ตุ้ยตุ้ย
อันนี้ทำอะไร
เขาบอกว่าหนามากให้โดนปากหนามซะบ้าง เอาจริงเขาฝากมาบอกจริงหนูก็บอกมาบอกจริง
หัวน้ำ
ทุกคนพูดใช่ไหมใช่ส่งมาไม่ได้เดี๋ยวน้องโกรธ
ไม่เอาส่งมานี่
มันยาวไป เออนี่เห็นไหม ใครทำบ้าหรือเปล่า
จูเลย
ไม่เอาไปเหรอ
ไว้งั้นไง
ไม่ใส่น้ำ
เทน้ำทิ้งทำไม
ก็ลองเลยโอ้แบบมาเดียวโอ้นี่มันหักเลย